สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ ตลาดริมเมยนะครับ อำเภอแม่สอดเป็น เขตชายแดนกั้นมีแม่น้ำเมยกั้นนะครับ ระหว่างแม่สอด กับ ประเทศพม่านะครับ รูปสักครู่นั้นเป็นรูปของ คนชายขอบนะครับ คนชายขอบ สามารถพูดได้หลายภาษานะครับในเขตพื้นที่นี้ อันนี้ก็คือร่องน้ำนะครับร่องน้ำที่กั้น ตอนนี้ไม่มีน้ำเนี่ยกั้นระหว่างไทยกับพม่า นี่ก็คือการข้ามชายแดนแล้วนะครับ แค่เดินข้ามร่องน้ำ เดินข้ามร่องน้ำกันนะ นี่คือสินค้าทั่วไปที่ชายแดนนี้
นั่นหลักการ
มันต้อง
เลยไปหน่อยวันนั้นมาตั้งเลยไปหน่อย
ไปจากเมยนี่ มันต้องเป็นเซอร์แต่พี่เวลาเดินผ่านนกจะร้องเสียงนกจะร้อง
ขนาดวันนั้นทะเบียนกันตรงนี้มันบอกวันหลัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ถ้าไม่กลับพรุ่งนี้ต้องวันพุธ บางที เนี่ยมันมีหลายสีเห็นไหม มีสีเหลืองสีชมพู
ไปหาพี่หนุ่มนะ
หิ้ว
เลยได้เงินทุกวันเลย
เปิดสแตมป์ไป ปุ้งปิ้ง คือปลาหมึกบนดอย
นี่ก็กำลังซื้อลูกพีชนะครับ มันหวานติดลิ้น ทำจากอะไรฮะ
ทำมาจากเปลือกหอยค่ะ
เปลือกหอย
หน่อย
ใช่ใส่
กิโลเท่าไหร่คะ
50
อันนี้ราคา3 ลูก 40
อ๋อเด็ดดีแล้วรสชาติเดียวกันไหม
อันนี้บางลูกหวานมากกว่านะแล้วแต่ก็ไม่มีจืดนะคะ อันนี้จะหวานมาก มันเป็นเกล็ดสุกนอก
ตอนนี้เป็นสะพานข้ามไปพม่านะครับ ครับตรงนี้เรามาอยู่ตรงจุดชายแดนที่ใต้สะพานนะครับ ระดับน้ำที่ปีนี้นะครับเดือนตุลาคมน้ำยังไม่เห็นเลยนะครับ แต่ระดับน้ำที่เคยขึ้นมาสูงสุดก็คือระดับนี้นะ เมื่อวันที่ 30 เดือน 7 ปี 56 ที่สะพานนี้นะครับ ระหว่างชายแดนไทยพม่า ครับนี่ก็คือแม่น้ำที่เราเห็นนะ
วอนหลายรอบแล้วเนี่ย
ขอบปูนนี้คือเขตของ ประเทศไทยนะครับที่ยืนอยู่นี่ ครับขอบปูนนี้ทางซ้ายมือนี้คือฝั่งประเทศไทย แล้วขอบปูนนี้พอลงไปในเขตบริเวณหญ้าเป็นเขตประเทศพม่านะครับ แล้วก็เห็นแม่น้ำ ข้ามไป
ไปไหนเอ้า
และตึกนั่นก็เป็นของพม่า แล้วก็พื้นที่นี้ของฝั่งพม่า พื้นที่ในของฝั่งพม่าทั้งหมด ที่เป็นบริเวณที่มีหญ้าและต้นไม้ ฝั่งไทยก็คือฝั่งตลาดริมเมยนี่นะครับ
หายไปเนี่ย
ชอบเอาอย่า ก็มันมีเวลา
ก็ยังดีนะ
ก็ต้องขอยุติตอนที่ชายแดน น้ำเมยไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
แป๊บเดียวแล้วเขาก็ลงไปอยู่ตรงนี้ใหม่